ชายคนหนึ่งเล็งปืนไปที่แม่สุกร คนขายเนื้อที่อยู่ข้างๆเตรียมพร้อม เหนี่ยวไกแม่สุกรล้มลงทันที อีกคนรีบเข้าไปตัดคอ หัวโล้นๆขายได้ราคาสูงหลายร้อยดอลลาร์ ถ้าต้องการรถบรรทุกก็ไปที่ร้านขายของเก่า ถึงจะเก่าโทรมแค่ไหนก็ยังหาได้ตามต้องการ นี่แหละคือชีวิตเรียบง่ายในแถบภูเขา บนเทือกเขาสีคราม ยูสตัสอยู่ในความเศร้าโศกอย่างใหญ่หลวง เพรสตันหุ้นส่วนทางธุรกิจของเขาเสียชีวิตด้วยโรคมะเร็งในวัยเพียง หกสิบ ปี แม้จะผ่านมาสามเดือนแล้ว เขาก็ยังไม่หายเศร้า แต่ชีวิตก็ต้องดำเนินต่อไป เบนจึงสืบทอดกิจการต่อจากพ่อ ลูกชายและหลานชายของเพรสตันจะเข้ามารับช่วงต่อจากเขา ในงานของเขา ยูสตัสต้องนำทางพวกเขาให้เข้าที่เข้าทาง ตอนนี้พวกเราจะซ่อมแซมแท่นล่าสัตว์กันหน่อย เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับการล่ากวางที่จะมาถึง ไอ้ซุ้มไม้เก่าๆที่เห็นตรงหน้านี้ เป็นผลงานที่เพรสตันออกแบบไว้ตอนยังมีชีวิตอยู่ โดยมีจุดประสงค์เพื่อสอนลูกชายตัวน้อยให้รู้จักการล่าสัตว์ ผ่านมาหลายปีแล้ว พอได้เห็นอีกครั้งก็อดคิดถึงเขาไม่ได้ จากนั้นพวกเราก็เริ่มลงมือทำงาน พวกเราตอกตะปูเหล็กยาวๆลงไปที่ลำต้น เพื่อให้ยืนอยู่ข้างบนได้สะดวก แล้วก็ยึดแผ่นไม้เข้ากับโครงสร้างต้นไม้ ยูสตาร์มองภาพนั้นด้วยความชื่นชม ต้องยอมรับว่าคนหนุ่มคนแน่นแข็งแรงกว่าจริงๆ เพื่อเป็นการระลึกถึงเพรสตัน พวกเราไม่ได้เปลี่ยนแปลงโครงสร้าง แต่เพิ่มไม้ใหม่เข้าไปบนโครงสร้างเดิม เพื่อให้มันแข็งแรง ขั้นตอนสุดท้ายคือการพรางโครงสร้างต้นไม้ ทำให้มันดูเหมือนกิ่งไม้ที่เต็มไปด้วยใบไม้ ในตอนนั้นเองยูสตัสก็ตระหนักได้ว่าการเลี้ยงดูคนรุ่นหลัง ก็คือการสืบทอดชีวิตของผู้ที่จากไป เขาตัดสินใจที่จะถ่ายทอดความรู้ทั้งหมดที่เขามี ทานาหลานชายของเพรสตันอายุห้าขวบแล้ว วันนี้เขาจะได้เข้าร่วมการล่าสัตว์ครั้งแรกในชีวิต บทเรียนแรกสอนโดยสตาส เขาให้คิดจากมุมมองของสัตว์ จินตนาการว่าตัวเองเป็นกวางที่กำลังหาอาหาร แล้วมันจะไปที่ไหน ทั้งสองคนเดินลัดเลาะไปในป่า เสียงหัวเราะดังไม่ขาดสาย พอเล่นเหนื่อยพวกเขาก็เริ่มออกล่า ยูสตัสยกแท่นล่าให้คนหนุ่มสาว ส่วนตัวเองหลบไปอยู่ในที่มืด ทันใดนั้นเสียงปืนก็ดังขึ้นทำลายความเงียบสงบ เขายิ้มขำๆคงจะมีเนื้อให้กินแล้ว พอเขาไปถึง ก็เห็นลูกกวางตัวหนึ่งนอนอยู่บนพื้น จับได้เร็วขนาดนี้เขาไม่คาดคิด เขาเอ่ยชมทั้งสองคนอย่างไม่ลังเล สมกับเป็นสายเลือดเพรสตัน พรสวรรค์ล้นเหลือ ตอนนี้พวกเขากำลังจะกลับบ้านไปกินบาร์บีคิว ไม่กี่วันต่อมา สตาร์สขี่ม้ามาที่กองขยะแห่งหนึ่ง วันนี้เขาจะมาเลือกซื้อรถบรรทุกที่นี่ เมื่อปีที่แล้วรถพังเพราะลืมดึงเบรกมือ ขาดคน ธุรกิจไม่ค่อยราบรื่น ต้องการรถบรรทุกคันใหม่ มาช่วยให้ผ่านพ้นช่วงยากลำบากไปได้ ลานขยะนี่เป็นของเพื่อนเก่าผมนะ มีรถเก่าจอดทิ้งไว้เพียบเลย ยูสทัสมีงบ แปดร้อย ดอลลาร์ เขาต้องหารถที่คุ้มค่าที่สุดให้ได้ รถกระบะสีแดงคันนี้ดูเข้าท่าดีนะ เปิดฝากระโปรงดูแล้วไม่มีแบตเตอรี่ โชคดีที่นี่มีรถเยอะ หาแบตเตอรี่ไม่น่าจะยาก ยกมาใส่ให้รถกระบะสีแดง เตรียมสตาร์ทเครื่อง ปรากฏว่าไม่มีที่นั่งสักที่ ช่างมันก่อน เขาจะลองดูว่าสตาร์ทติดปกติไหม เหยียบคลัตช์แล้วบิดกุญแจ รถบรรทุกสตาร์ทติดอย่างราบรื่น พร้อมเสียงคำราม แถมแรงดีอีกด้วย ทำเอาอุสตัสยิ้มออกมาอย่างมีความสุข รีบโทรหาอาจารย์ใหญ่เพื่อถามราคา หลังจากดูรถแล้วอีกฝ่ายเสนอราคา หนึ่งพัน ดอลลาร์ทำเอาวุสตัสถึงกับอึ้งไปเลย เขาเริ่มจับผิดรถบรรทุกว่ามันเก่า แถมยังไม่มีล้อและที่นั่ง แต่คณบดีกลับชี้ให้เห็นข้อดีของรถบรรทุกคันนี้ ว่าด้านหลังมีระบบยกขึ้นลงได้ ยูสตาซิสอึ้งไปนี่มันเจอของดีเข้าแล้ว กระบะยกไฮดรอลิกจะช่วยให้งานของเขาสะดวกขึ้นมาก การขนถ่ายท่อนซุงจะประหยัดเวลาไปได้เยอะ ซึ่งเป็นสิ่งที่เขาต้องการในตอนนี้ พอรู้ว่ายูสตัสไม่มีเงินมากพอ บังเอิญว่าช่วงนี้ต้องการไม้จำนวนหนึ่งมาสร้างบ้านพอดี การแลกเปลี่ยนสิ่งของก็เป็นการซื้อขายที่ไม่เลว แต่รถบรรทุกคันนี้ยังต้องมีที่นั่งกับล้อ ทั้งสองคนจึงเดินหาไปทั่วกองขยะ ไม่นานก็ถูกใจยางรถยนต์สองสามเส้น เอามันไปติดตั้ง ขนาดก็พอดีแปะ จากนั้นก็ยกเบาะนั่งมาใส่ในรถ ตอนนี้ยูสตัสก็กลับบ้านได้แล้ว ระหว่างทางเขาพบปัญหา พื้นรถมันมีรู พอกลับถึงบ้านสิ่งแรกที่เขาทำคือซ่อมมัน เขาทำการวัดขนาด แล้วไปหาฝาถังน้ำมันในโรงเก็บของ เอามาเผาไฟแต่งทรง จากนั้นก็ขัดให้เรียบ เสร็จแล้วก็เอาไปติดตรงที่วางเท้า เท่านี้ก็ซ่อมพื้นรถเสร็จเรียบร้อย จากนั้นก็เอาไม้ขึ้นรถ เขาจะเอาไปให้คณบดีเพื่อปิดดีลนี้ให้สำเร็จ วันต่อมายูสตัสกำลังตัดต้นไม้ จู่ๆก็ได้ยินเสียงเลื่อยไฟฟ้า ทำให้เขาโกรธเป็นฟืนเป็นไฟ ใครบังอาจมาตัดไม้ในที่ของเขา เขากระโดดขึ้นมาแล้วรีบควบไปทันที ม้าเหมือนรับรู้ถึงความโกรธของเขา ก้าวขาออกวิ่งเต็มฝีเท้า เมื่อมาถึงที่หมายเขากลับใจเย็นลง ปรากฏว่าเพื่อนบ้านข้างๆกำลังตัดต้นไม้ใหญ่ของตัวเอง ยูสตัสเปลี่ยนเป็นยิ้มแย้มทันที จากการพูดคุยกันทำให้รู้ข่าวร้าย เพื่อนบ้านกำลังจะขายที่ดิน เก้าสิบ เอเคอร์ ที่ดินขนาดนี้ปกติจะมีแต่นักพัฒนาอสังหาริมทรัพย์เท่านั้นที่จะซื้อ ถึงตอนนั้นพวกเขาจะสร้างสิ่งก่อสร้างสมัยใหม่ที่นี่ ซึ่งจะเป็นหายนะต่อเกาะเต่า เพื่อปกป้องที่นี่ ยูสตัสจึงอดไม่ได้ที่จะถามราคา เพื่อนบ้านบอกว่า หนึ่งแสนห้าหมื่น ดอลลาร์ ทำเอาอัตตัสถึงกับพูดไม่ออกเลยทีเดียว เพราะเขามีเงินไม่มากขนาดนั้น แต่เพื่อนบ้านก็อยากให้ที่ดินยังคงอยู่ เลยยินดีให้ผ่อนจ่ายได้ พอได้ยินแบบนั้นอัตตัสก็ฮึดสู้ รีบกลับบ้านไปเช็คทรัพย์สิน ดูว่าจะพอจ่ายเงินดาวน์ได้ไหม ไม้เป็นทรัพย์สินที่มีค่าที่สุด ซึ่งเขาเก็บสะสมมาหลายปี และสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้หลากหลาย พอประกาศออกไปจะมีพ่อค้ามารับซื้อทันที สินค้าล็อตที่สองคือฟืน พวกนี้เป็นวัสดุชั้นดี เพราะปริมาณน้ำที่น้อย ทำให้เผาไหม้แล้วให้ความร้อนได้มากกว่า และสะอาดกว่าด้วย ยูสตาประเมินว่าจะได้เงินจากตรงนี้ สามพัน ดอลลาร์ สินค้าอย่างที่สามคือรถม้า เขาชอบสะสมรถเก่าๆจากศตวรรษที่แล้ว และมักจะขับออกไปเที่ยวด้วย ตอนนี้กำลังจะขายรถม้าเพื่อระดมทุน ประกาศไปแค่สองวันก็มีคนมาซื้อแล้ว สกอตเป็นพ่อค้าของเก่า กำลังมองหารถม้าที่เหมาะสำหรับสองคน ทันทีที่สตาร์สเปิดโรงเก็บรถมาให้ดู สกอตก็ชอบเลย รถม้าคันนี้มีประวัติย้อนไปถึงปี หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ พอลากออกมาเจอแสงแดดก็ดูสง่างามยิ่งขึ้น หลังจากเจรจาต่อรองกันสุดท้ายก็ตกลงซื้อขายกันที่ราคา สองพัน ดอลลาร์ ยูสเทสหยิบโครงสำหรับติดตั้งออกมา หลังจากติดตั้งทั้งสองคนก็เข็นมันไปข้างหน้า แต่ไม้ผุพังเกินไปจนหัก เพื่อให้การซื้อขายนี้สำเร็จยูสเทสต้องซ่อมมันโดยการเผาสกรูที่ขึ้นสนิมออกถอดเหล็กออกมาแล้วประกอบกลับเข้าไปใหม่อย่างรวดเร็วก็กลับมาใช้งานได้ตามปกติ สกอตตรวจสอบดูผลลัพธ์เป็นที่น่าพอใจในที่สุดทั้งสองฝ่ายก็ตกลงกันได้อย่างราบรื่นแต่พอขายทรัพย์สินแล้วก็ยังไม่พอจ่ายเงินดาวตอนที่กำลังกลุ้มใจยูสตัสก็ได้รับข่าวดีมีเพื่อนคนหนึ่งเสนอเงิน สามพัน ดอลลาร์ให้เขาไปเคลียร์ซากไม้เขาและโจเซฟจึงขับรถไปด้วยกันมันคือที่ดินขนาดหนึ่งร้อยเอเคอร์ซึ่งตั้งแต่ช่วงทศวรรษ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ เป็นของตระกูลทรัสมาโดยตลอดต้นไม้แห่งชีวิตที่เต็มไปด้วยสมบัติล้ำค่ามากมายเป็นระยะระยะพวกเขาก็ต้องจ้างคนมาดูแลเจ้าของที่ดินพาคนสองคนมาที่นี่นี่คือต้นสนที่มีอายุหกสิบปีสูงกว่าสองร้อยฟุต ตอนนี้กำลังจะตาย ทิศทางของชิงเต่าตรงกับกระท่อมพอดีเพื่อป้องกันไว้ก่อนจึงต้องตัดมันทิ้งยูสตัสสังเกตอย่างตั้งใจคิดหาไอเดียดีๆเขาเริ่มเลื่อยโซ่เริ่มจากการตัดเฉียงที่โคนต้นเพื่อนำทางให้มันล้มไปทางยอดไม้เนื่องจากต้นไม้นี้หนักส่วนหัวจึงคาดเดาได้ยากยูสตัสต้องตัดครั้งที่สองที่อีกด้านถ้ามุมถูกต้องมันจะล้มไปในทิศทางที่กำหนดไว้พร้อมเสียงดังสนั่นหวั่นไหว ไม่มีอะไรผิดพลาดเกิดขึ้นทั้งคู่ยิ้มออกมาอย่างมีความสุขแต่ภารกิจนี้ยังไม่จบต้องตรวจสอบต้นไม้ใหญ่ในคฤหาสน์ที่อาจเป็นอันตรายอีกสักพักหลานหลิงซานเข้าสู่ช่วงฤดูหนาวเป็นช่วงเวลาของการปลูกผักฤดูหนาวชีวิตของยูสตาสขาดสวนผักไม่ได้ทุกปีในช่วงเวลานี้เขาจะจัดเตรียมอย่างพิถีพิถันเพื่อให้มั่นใจว่าผักจะเติบโตอย่างแข็งแรงเขาใช้น้ำจากน้ำพุบนภูเขามาหล่อเลี้ยงนี่คือท่อซึม น้ำจะค่อยๆซึมลงไปในดินรู้สึกเหนื่อยยูสตัสเตรียมดื่มน้ำดับกระหายเปิดท่อออกมากลับว่างเปล่าดูเหมือนว่าระบบประปาจะมีปัญหาขึ้นไปบนเขาเพื่อหาสาเหตุที่อุดตันหลังจากสำรวจพบว่ามีท่อประปาแตกอยู่พอเข้าไปใกล้ๆก็สังเกตเห็นว่ามีต้นไม้ล้มทับอยู่ยูสตัสดึงท่อออกมาด้วยความยากลำบากเขาจะซ่อมแซมส่วนที่มันแตก ตัดส่วนที่แตกตรงกลางออกแล้วใช้ข้อต่อเชื่อมท่อทั้งสองข้างหลังจากทำไปสักพักทุกอย่างก็กลับมาเป็นปกติเขาลองยกดูรู้สึกว่ามันหนักกลับไปที่สวนผักแล้วเปิดก๊อกน้ำอีกครั้งไม่รู้ทำไมน้ำก็ยังไม่ออกดูเหมือนว่าปัญหาไม่ได้มีแค่จุดเดียวยูสตัสกลับขึ้นไปบนเขาอีกครั้งระบบน้ำประปามาจากลำธารและถังพักน้ำแล้วส่งผ่านท่อลงไปยังบ้านพักเชิงเขาแต่ปีนี้ปริมาณน้ำฝนในฤดูหนาวลดลงทำให้แรงดันน้ำจากลำธารไม่เพียงพอเพื่อแก้ปัญหานี้เขาจึงจะยกถังน้ำขึ้นไปที่สูงใกล้กับต้นน้ำเพื่อเพิ่มแรงดันน้ำให้มากขึ้นสตัสเทน้ำออกจากถังให้หมด แล้วใช้เชือกผูกโยนเชือกอีกด้านขึ้นไปบนเขาแล้วเขาก็เริ่มปีนทางลื่นมาก ลิวสตัสต้องใช้ความพยายามอย่างมากถึงปีนขึ้นไปได้ตอนนี้เขาต้องดึงถังขึ้นมาอีกแล้วประกอบท่อใหม่ สุดท้ายก็เอาปลายท่อใส่ลงไปในลำธารระบบน้ำประปาก็น่าจะกลับมาใช้ได้ตามปกติกลับไปที่สวนผักแล้วเปิดก๊อกน้ำน้ำไหลเป็นปกติแล้วปรับปริมาณน้ำให้พอดีค่อยๆซึมออกมาเพื่อให้ได้ผลของการให้น้ำอย่างต่อเนื่องเวลาผ่านไปยูสเทสวัดความยาวตัวแม่สุกรด้วยไม้บรรทัดยาวหกฟุตแล้วโดยปกติแล้วสุกรพันธุ์จะถูกฆ่าหลังจากคลอดลูกเจ็ดครอกแต่ตัวนี้คลอดมาแล้วสิบครอกเป็นแม่สุกรแก่ตัวจริง ถึงเวลาจบชีวิตของมันแล้ว ยูสเทสเก็บเงินมาตลอด มหาเศรษฐีที่กำลังจะซื้อที่ดิน ตอนนี้ยังขาดเงินอยู่นิดหน่อย และแม่หมูตัวนี้จะช่วยหาเงินได้หลายร้อยดอลลาร์ รายได้จะพอดีกับส่วนที่ขาดหายไป เลี้ยงมาตั้งหลายปี ยูสตัสรักมันมาก การที่มันได้ช่วยเจ้านายเป็นครั้งสุดท้าย ก็เป็นสิ่งที่ศักดิ์สิทธิ์เช่นกัน เขานำประตูเหล็กสองบานมากั้นเป็นคอกหมู เตรียมไว้เป็นที่อยู่สุดท้ายของแม่หมู ต้อนแม่หมูเข้าไปในคอก แล้วปิดทางเข้า ยูสตัสเรียกผู้ช่วยมาสองคน ลูกชายของเพรสตันนะ โจเซฟกับเจมส์ เมื่อก่อนเพรสตันเป็นคนทำหน้าที่เชือด ถึงคราวลูกชายทั้งสองคนรับช่วงต่อ ยูสตัสอธิบายแผนการของเขา เขาจะเดินเข้าไปยิงหัวหมู ถ้าไม่ตายในนัดเดียว ต้องมีหนุ่มๆสองคนรีบเข้าไปซ้ำ ถ้าอยากได้เนื้อหมูคุณภาพดี ต้องรีบเอาเลือดออกก่อนที่มันจะเสีย เจมส์บอกว่าไม่มีปัญหา เขามีวิธีที่พ่อสอนมา และมีดฆ่าหมูอย่างดี จากนั้นก็เริ่มแผนเจมส์ ปีนข้ามรั้วไปรอก่อน ส่วนยูสตัสค่อยๆเข้าไปใกล้ เจมส์พยักหน้าบอกว่าพร้อมแล้ว ไม่มีปัญหาลั่นไกได้เลย แม่สุกรล้มลงทันที เจมส์เดินเข้าไป แทงเข้าไปที่เส้นเลือดแดงใหญ่ของแม่สุกร ยูสตาสมองดูเหตุการณ์นี้อย่างเงียบๆ ดวงตาของเขาเต็มไปด้วยน้ำตา เจมส์ทำงานเสร็จ แต่รู้สึกหนักใจเล็กน้อย เพราะนี่เป็นครั้งแรกที่เขาทำอะไรแบบนี้ จากนั้นก็ขีดเส้นบนฝักมีด สามแปลงแรกเป็นของที่พ่อทิ้งไว้ให้ ตั้งแต่วันนี้เขาจะสืบทอดงานนี้อย่างเป็นทางการ ทั้งสามคนบรรทุกแม่หมูขึ้นรถบรรทุกไปขายในเมือง พอกลับมาถึงยูสตัสก็เตรียมเงินทุนไว้พร้อมแล้ว ขี่ม้าพุ่งไปยังที่ดินของเพื่อนบ้าน ตอนนั้นเขากำลังทำงานอยู่ในสวนผัก จ่ายเงินดาวสามหมื่นดอลลาร์ ทั้งสองฝ่ายตกลงซื้อขายกันได้ด้วยดี ส่วนที่เหลือเขาจะค่อยๆผ่อนจ่าย ถึงแม้จะมีแรงกดดันเขาก็จะปกป้องผืนดินนี้ไว้ให้ได้ พายุหิมะที่โหมกระหน่ำไม่หยุด สร้างความเดือดร้อนให้ชาว阿拉สกา แต่สำหรับคู่สามีภรรยามอร์แกนที่อาศัยอยู่กลางป่าเขา นี่คือช่วงเวลาที่ยุ่งที่สุดของพวกเขา ทั้งสองคนกำลังเคลียร์พุ่มไม้ เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับการส่งมอบที่สำคัญ เมื่อไม่นานมานี้มอร์แกนได้ซื้อเครื่องบิน ก่อนที่มันจะมาถึง พวกเขาต้องสร้างรันเวย์ ดังนั้นต้นไม้รอบๆบ้านพักจึงถูกโค่นล้ม โชคดีที่มันเป็นแค่ต้นไม้เล็ก โค่นมันเลยไม่ยากเท่าไหร่ ทั้งสองคนตัดสินใจแยกกันทำ เพื่อหลีกเลี่ยงการบาดเจ็บจากต้นไม้ล้ม เพราะที่นี่อยู่ไกลจากโรงพยาบาลมาก ตอนที่มอร์แกนกำลังโค่นต้นไม้ต้นหนึ่ง มันไม่ได้ล้มไปในทิศทางที่วางไว้ ทำให้มันไปค้างอยู่บนต้นไม้อีกต้น พยายามผลักต้นไม้แล้วแต่ก็ไม่ขยับ มอร์แกนเลยคิดวิธีขึ้นมาได้ เห็นเขาเลื่อยต้นไม้ข้างๆ แล้วใช้มันล้มทับต้นไม้ที่ขวางอยู่ หลังจากที่ทั้งสองคนช่วยกัน ต้นไม้บนรันเวย์ก็ถูกโค่นเกือบหมด แต่ก็ยังมีงานที่ต้องสะสางอีกเยอะ ในขณะที่พายุหิมะกำลังก่อตัวขึ้น ทั้งสองคนต้องเร่งมือทำความสะอาด เพราะถ้าหิมะตกหนัก จะมองเห็นสิ่งกีดขวางข้างล่างได้ยาก ซึ่งจะเป็นอันตรายอย่างมากต่อการลงจอดของเครื่องบิน พอทั้งสองคนจัดการอะไรต่อมีอะไรเสร็จ พวกเขาก็เริ่มวัดความยาวของรันเวย์ ต้องใช้ หนึ่งพันสองร้อย ฟุต ถึงจะขึ้นลงได้อย่างปลอดภัย เนื่องจากไม้บรรทัดยาวแค่ หนึ่งร้อย ฟุต ทั้งสองคนจึงทำได้แค่ทำเครื่องหมายแล้วเลื่อนไปข้างหน้า ไม่นานแม็กก็เจอลำธารอยู่ข้างหน้า ตรงตำแหน่งนี้พอดี หนึ่งพัน ฟุต พวกเขาต้องเปิดเส้นทางไปทางทิศตะวันตกอีก สองร้อย ฟุต จากนั้นพวกเขาก็กลับไปยุ่งกับการตัดต้นไม้ต่อ ต้นไม้ล้มลงต่อหน้าต่อตาเป็นต้นเป็นต้น ท่ามกลางหิมะที่โปรยปรายลงมา งานของทั้งสองคนใกล้จะเสร็จสิ้นแล้ว ตอนนี้ก็แค่เลื่อยไม้พวกนี้ แล้วเอาไปทำฟืนที่บ้าน นอกจากจะแก้ปัญหาเรื่องทางวิ่งได้แล้ว ก็ไม่ต้องกังวลเรื่องฟืนอีกด้วย ตอนนี้ก็แค่รอให้หยุดเพื่อต้อนรับเครื่องบิน อีกไม่กี่วันมอร์แกนจะมาตรวจรับเครื่องบิน นี่คือผลลัพธ์ที่เขาพยายามมาสี่ปี ถึงจะเป็นมือสอง แต่ก็ยังตื่นเต้นมากอยู่ดี ตั้งแต่มาตั้งรกรากในป่าของ阿拉สกา การเดินทางออกไปข้างนอกก็ยากลำบากมาก พอมีเครื่องบินลำนี้ ก็หมายความว่าชีวิตของพวกเขาจะเปลี่ยนไปมาก เพราะจอดทิ้งไว้นาน น้ำมันเชื้อเพลิงอาจจะแข็งตัวได้ สิ่งแรกที่มอร์แกนต้องทำคืออุ่นเครื่องบิน โดยเอาเตาเผาไปวางไว้ใต้เครื่องยนต์กำลังทำความร้อน กระบวนการนี้ใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมง ในระหว่างนี้ เขาต้องกำจัดน้ำแข็งและหิมะออกจากเครื่องบินให้หมด ถ้าปีกเครื่องบินเป็นน้ำแข็ง จะเป็นอันตรายถึงชีวิตในการขึ้นบิน แม้จะบางแค่ไหนก็ตาม ก็อาจนำมาซึ่งผลลัพธ์ที่ร้ายแรง มอร์แกนค่อยๆทำความสะอาดทุกซอกทุกมุม เพราะชีวิตมีแค่ครั้งเดียว พอได้เวลา เขาลองแตะฝากระโปรง พบว่ามันร้อนพอแล้ว เอาเตาเผาออกแล้วต่อด้วย ขั้นตอนการจุดระเบิด เครื่องบินลำนี้อายุเกือบ ห้าสิบ ปี ต้องได้รับการดูแลอย่างอ่อนโยนจากมอร์แกน เขาค่อยๆดันคลัตช์ แล้วบิดสวิตช์พร้อมกับเสียงคำรามดังสนั่น ใบพัดเริ่มหมุนเร็วขึ้น มอร์แกนยิ้มอย่างพอใจ แต่แล้วก็ค่อยๆแข็งตัวอีกครั้ง รู้สึกว่ามีบางอย่างผิดปกติ แผงควบคุมร้อนกว่าที่เคย เขาจึงจอดเครื่องบิน และเรียกเจ้าหน้าที่ให้เข็นไปที่แผนกซ่อมบำรุง เพื่อช่วยวินิจฉัยปัญหาของเครื่องยนต์ ช่างต้องทำการทดสอบกำลังอัดของเครื่องยนต์ เครื่องบินลำนี้มีเครื่องยนต์สี่สูบ ถ้าเสียหายต้องเปลี่ยนเครื่องยนต์ใหม่ทั้งเครื่อง ซึ่งเครื่องยนต์ใหม่แพงกว่าเครื่องบินเก่าเสียอีก พอรู้ข่าวมอร์แกนก็เริ่มกังวล โชคดีที่สองสูบแรกไม่มีปัญหาอะไร ช่างเครื่องเดินไปอีกด้าน เพื่อตรวจเช็คอีกสองสูบที่เหลือ โชคดีที่สูบพวกนี้ก็ไม่มีอะไรผิดปกติ มอร์แกนก็ยิ้มออกมาด้วยความโล่งอก จากประสบการณ์วาล์วไอดีของสูบมันมีปัญหา เปลี่ยนไปใช้แหวนยางใหม่ แล้วก็ใส่ฝาครอบเครื่องกลับที่เดิม ต่อไปก็ทดสอบดูว่าได้ผลไหม พวกเขาลากเครื่องบินกลับไปข้างนอก มอร์แกนสตาร์ทเครื่องอีกครั้ง คราวนี้เครื่องบินกลับมาเป็นปกติ แต่ว่ามันก็ดึกมากแล้ว คงต้องรออีกหน่อยค่อยขับกลับบ้าน หลังจากสร้างมาหลายเดือน มอร์แกนกับแม็กในที่สุดก็สร้างกระท่อมเสร็จ ตอนนี้ก็ถึงขั้นตอนเก็บรายละเอียด เพราะว่าข้างในกระท่อมค่อนข้างใหญ่ เพื่อให้อุ่น มอร์แกนเลยซื้อเตาผิงแบบสองหัวขนาดสี่ฟุต แถมยังมีเตาอบด้วย คนที่ตื่นเต้นที่สุดก็คือแม็ก เพราะเตาอันเก่าเล็กเกินไป ทำอาหารลำบากมาก เขาแทบรอไม่ไหวที่จะลองใช้เตาใหม่ แต่การติดตั้งท่อเตาผิงเป็นปัญหา ความร้อนสูงต่อเนื่องเจอกับเพดานไม้ อาจทำให้เกิดไฟไหม้ได้ เพื่อแก้ปัญหาที่อาจเกิดขึ้นนี้ มอร์แกนเลยออกแบบกล่องเล็กๆ ตั้งชื่อว่าตัวปรับท่อเตาผิง แล้วยึดมันไว้กับเพดานก่อน พอมีตัวนี้ช่วย ก็ไม่ต้องกลัวไม้จะติดไฟ จากนั้นพวกเขาก็สอดท่อเตาผิงผ่านกล่อง จากพื้นห้องใต้หลังคาขึ้นไปถึงหลังคา ข้อต่อระหว่างท่อเตาผิงได้รับการเสริมความแข็งแรงแล้ว ขั้นตอนสุดท้ายคือการติดตั้งปล่องไฟ และหลังคาอยู่สูงจากพื้น ยี่สิบห้า ฟุต มอร์แกนต้องระมัดระวัง ปล่องไฟจะช่วยป้องกันไม่ให้น้ำฝนไหลเข้าไปในท่อ มอร์แกนใช้สว่านไฟฟ้าขันให้แน่น ต่อไปก็ถึงช่วงเวลาสำคัญ เตรียมเปิดประตู เพื่อเชื่อมกระท่อมไม้ทั้งสองหลังเข้าด้วยกัน พอศึกษาดูแล้วก็ใช้เลื่อยตัดเลย เพื่อป้องกันไม่ให้กำแพงไม้พัง ก็ใช้แผ่นไม้เสริมความแข็งแรงให้กำแพงข้างๆ ก็เลยเปิดประตูไปเสริมความแข็งแรงให้กำแพงไม้ไป กำลังง่วนอยู่เลย มอร์แกนก็หยุดชะงัก เหมือนเลือดจะไปเจออะไรแข็งๆเข้า แบบนี้คงต้องใช้มืออย่างเดียว พอเอาแผ่นไม้ออก ก็เห็นตะปู ในที่สุดทั้งสองคนก็เจาะกำแพงได้สำเร็จ มาร์คไปเอาฟืนมาจากข้างนอก ใส่เตาแล้วจุดไฟทดสอบการเผาไหม้ ทั้งสองคนตั้งตารอคอยสิ่งนี้ มาร์คเอาน้ำใส่กาแล้ววางบนเตา มองดูผลงานในช่วงเวลานี้ พวกเขารู้สึกภูมิใจมาก ชีวิตในป่าเต็มไปด้วยความท้าทาย การเปลี่ยนแปลงจากศูนย์เป็นหนึ่งทำให้เขามีความสุขอย่างมาก เมื่อไม่นานมานี้มอร์แกนซื้อเครื่องบินมือสองมาลำหนึ่ง เครื่องเสียแถมยังเจอสภาพอากาศเลวร้าย ทำให้ไม่มีโอกาสบินกลับแคมป์สักที ตอนนี้ฤดูใบไม้ผลิมาถึงแล้ว มอร์แกนบินขึ้นได้แล้ว ต้องเผชิญหน้ากับการเดินทางกลับบ้านที่ยากลำบาก หนึ่งร้อยห้าสิบ ไมล์ หกสิบ ไมล์แรกเป็นป่าและหนองน้ำ หลังจากนั้นจะเป็นเทือกเขาสูง เทือกเขาอแลสกาเป็นเทือกเขาที่สูงเป็นอันดับสามของโลก จุดที่สูงที่สุดมีความสูงกว่า สองหมื่น ฟุต การจะบินข้ามไปไม่ใช่เรื่องง่าย ยิ่งไปกว่านั้นมอร์แกนยังเป็นนักบินมือใหม่ เขาศึกษาแผนที่อย่างละเอียด และจำจุดลงจอดฉุกเฉินได้หลายแห่ง วันนี้ยังมีภารกิจอีกอย่าง คือการสร้างสถานีเติมเชื้อเพลิงฉุกเฉิน โดยเลือกทำเลที่เมืองเล็กๆ และระหว่างทางกลับบ้าน เผื่อว่าระหว่างบินเจอพายุหรือสถานการณ์พิเศษอื่นๆ เขาก็จะสามารถรับมือได้อย่างสบายๆ จากนั้นก็หยิบกระดาษโน้ตออกมา ตรวจเช็คสภาพเครื่องบินตามที่บอกไว้ข้างต้น ไม่นานมอร์แกนก็พบว่าความดันลมยังไม่พอ จึงหยิบที่สูบลมมาเติม ตอนนี้พร้อมบินแล้ว ออกเดินทางอย่างเป็นทางการด้วยใจระทึก เครื่องบินทะยานขึ้นฟ้าได้สำเร็จหลังเร่งความเร็ว ช่วงแรกของการเดินทางเป็นไปด้วยดี สิ่งที่รอเขาอยู่ข้างหน้าคือยอดเขาที่อันตราย มอร์แกนตัดสินใจลงจอดที่นี่ เพราะนี่คือเส้นทางสุดท้ายแล้ว รันเวย์นักรบ เป็นที่ซ่อนเชื้อเพลิงสำรองฉุกเฉินที่เหมาะเจาะ มอร์แกนลงจอดอย่างมั่นคง เอาถังเชื้อเพลิงเปล่าออกมาสองถัง แล้วเติมเชื้อเพลิงให้เต็ม เชื้อเพลิงพวกนี้พอให้เครื่องบินบินได้ห้าสิบไมล์ และเป็นกุญแจสำคัญต่อการอยู่รอด มอร์แกนให้ความสำคัญมาก ห่อหุ้มถังเชื้อเพลิงด้วยถุงขยะ เพื่อป้องกันฝนซึมเข้าไป อีกไม่นานตรงนี้จะมีต้นแคลิสติมันขึ้นเยอะเลย ถึงตอนนั้นจะมองจากข้างนอกเข้ามาลำบาก มอร์แกนต้องจำตำแหน่งให้แม่น ก่อนขึ้นบิน เขาโทรหาแม็กถามเรื่องสภาพอากาศที่บ้าน สถานการณ์ไม่ค่อยดีนัก ฝนตกปรอยๆต่อเนื่อง แม็กแนะนำให้เขารออีกสักชั่วโมง พายุฝนฟ้าคะนองสำหรับเครื่องบินเล็ก เป็นอันตรายอย่างมาก มอร์แกนไม่กล้าเสี่ยง ไม่นานฝนก็ตกลงมาในบริเวณนี้ ตอนนี้ไม่มีทางอื่นนอกจากรอฝนหยุด แต่ดูเหมือนจะไม่จบง่ายๆ มอร์แกนรองน้ำฝนต้มกาแฟ เขาคาดว่าคืนนี้คงต้องค้างแรมข้างนอกอีกแล้ว วันรุ่งขึ้นฝนหยุดฟ้าเปิด มอร์แกนตื่นจากความฝัน เหลืออีก เจ็ดสิบห้า ไมล์สุดท้ายถึงบ้าน แต่ก็เป็นช่วงที่อันตรายที่สุด ต้องบินข้ามเทือกเขาอแลสกาอันยิ่งใหญ่ เขาโทรหาแม็กอีกครั้ง พอรู้ว่าเป็นวันฟ้าใสเขาก็เตรียมตัวขึ้นบิน ตรวจสอบชิ้นส่วนทุกชิ้นของเครื่องบิน เมื่อแน่ใจว่าไม่มีปัญหาเขาก็เริ่มเดินทางกลับ ออกจากป่า เครื่องบินเข้าสู่เทือกเขาอแลสกา เทือกเขาทอดยาว สี่สิบ ไมล์ เต็มไปด้วยหุบเขาที่อันตรายเยือกแข็งและถูกกัดเซาะ แม้แต่นักบินที่มีประสบการณ์ก็ยังหวาดหวั่น ถ้าเกิดพลาดเข้าไปในกระแสลม จะทำให้เครื่องบินตกอยู่ในสถานการณ์ที่แย่มาก นี่เป็นครั้งแรกที่เขาบินข้ามเส้นทางนี้ สำหรับโมเดลแล้วทุกอย่างคือสิ่งที่ไม่รู้ เครื่องบินไต่ระดับขึ้นเรื่อยๆ และในไม่ช้าก็ขึ้นไปถึงความสูง หนึ่งหมื่น ฟุต ซึ่งสูงกว่าที่เขาเคยบินมา ตอนนี้เขารู้สึกตื่นเต้นเล็กน้อย เขาหยิบแผนที่ออกมาเทียบกับภูมิประเทศ เพื่อทำความเข้าใจการกระจายตัวของภูเขา เป็นประโยชน์อย่างมากกับการบินในอนาคต แต่แล้วเหตุการณ์ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น กลุ่มเมฆหมอกพุ่งเข้ามาโอบล้อมเขาไว้ ทำให้มอร์แกนรู้สึกหวาดหวั่น ทัศนวิสัยลดลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ในทันที ทำให้มอร์แกนตกอยู่ในอันตราย ตอนนี้เขาต้องพยายามลดระดับลงไปที่ช่องเขา เพื่อหาทัศนวิสัยที่ปลอดโปร่ง มอร์แกนแทบกลั้นหายใจ พยายามควบคุมเครื่องบินอย่างสุดกำลัง เคลื่อนที่อย่างรวดเร็วระหว่างยอดเขาสองลูก ผ่านช่องเขาแรกไปได้อย่างราบรื่น หลังจากนั้นก็ไม่มีเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้นอีก เขาข้ามผ่านช่องเขาสุดท้าย เข้าสู่พื้นที่ที่ตั้งของบ้านไร่อย่างเป็นทางการ สิ่งที่สำคัญต่อไปคือการลงจอด ถึงแม้เขาและมาร์กจะเปิดทางวิ่งไว้แล้ว แต่ก็ไม่เคยผ่านการทดสอบจริง มอร์แกนค่อยๆลดระดับลงบินผ่านป่า พร้อมกับเสียงล้อสัมผัสพื้นดิน หลังจากกระแทกกระทั้น เครื่องบินก็ค่อยๆทรงตัวบนรันเวย์ มาร์กต้อนรับการมาถึงของเขาด้วยรอยยิ้ม นับตั้งแต่ที่มอร์แกนเหยียบแผ่นดินนี้เมื่อสี่ปีก่อน ด้วยความพยายามอย่างไม่ย่อท้อ ตอนนี้เขามีทั้งภรรยาและเครื่องบิน คุณภาพชีวิตก็ดีขึ้นอย่างก้าวกระโดด นี่คือชีวิตในป่าที่เขาเฝ้ารอมาตลอด